สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูแอนกัณหาอนุบาลชั้น สองทับสอง นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรก สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยมะม่วงบ้านเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมะม่วงชนิดต่างๆกันนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ อ่า ไปดูกันเลยนะคะว่ามีมะม่วงอะไรบ้าง มะม่วงของไทยเรามีมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สายพันธุ์ แต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูกันนะคะ วันนี้มี สิบ สายพันธุ์ด้วยกัน อ่า ไปดูสายพันธุ์แรกกันเลยนะคะ มะม่วงพิมเสนมัน เป็นพันธุ์โบราณที่นิยมปลูกเฉพาะถิ่นในแถบภาคกลางกันนะคะ มะม่วงมันขายตึก เน้นทานดิบเท่านั้นนะคะ เพราะรสชาติจะอร่อยและหวานมากนะคะ ต่อไปมะม่วงมันเดือนเก้า หากหาทานง่ายชาวสวนชาวไร่นิยมปลูกเพราะออกดอกออกผลง่ายนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้มันนะคะ นิยมกินกันสุกๆจะให้รสชาติหวานอร่อยเนื้อเนียนฉ่ำน้ำเยอะนะคะ ต่อไปมะม่วงแก้วลืมลังนะคะ มะม่วงแก้วลืมลัง ที่ผลสุกจะให้รสชาติหวานอร่อยมากเลยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะว่ามีอะไรอีกนะคะ ต่อไปมะม่วงอกร่องพิกุลทองนะคะ อ่า เป็นนี่เป็นมะม่วงที่ทุกคนนิยมทานสุกกับข้าวเหนียวมูนนะคะ ต่อไปมะม่วงสามฤดูค่ะ มะม่วงสามฤดู สุดยอดของมะม่วงอีกพันหนึ่งที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นให้ผลผลิตทุกสามฤดูเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปมะม่วง มะม่วงพรามขายเมีย มะม่วงพันธุ์นี้เป็นพันธุ์โบราณที่มีรสชาติความอร่อยถึงขั้นเปรียบเปยว่าทำให้พราหมณ์ต้องยอมขายเมียกันเลยทีเดียวนะคะเด็กๆ ต่อไปมะม่วงมันบางขุนศรี มะม่วงโบราณอีกพันหนึ่งรูปร่างสังเกตง่ายๆ ส่วนหัวจะป้าน ด้านหลังคล้ายตัวรอเรือผลดิบให้รสชาติเปรี้ยวจัดนะคะ ต่อไป มะม่วงพันธุ์ที่สิบที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูคือมะม่วงมันสารยานะคะ เป็นมะม่วงที่ปลูกได้ทุกบ้าน ดูแลง่ายให้ผลเก็บกินเก็บขายได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันค่ะ มะม่วงสิบสายพันธุ์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนั้น จะเป็นมะม่วงเศรษฐกิจของไทยเลยนะคะ ขึ้นชื่อเลย ชาวสวนชาวไร่นิยมปลูกกัน ทุกๆบ้านกันเลยนะคะ เพราะเป็นมะม่วงเศรษฐกิจของไทยเลยค่ะ แต่จริงๆมะม่วงของเรามีมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เด็กๆนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มะม่วงมีทั้งสีเขียวและก็สีเหลืองใช่ไหมคะ สีเขียวหมายถึงมะม่วงดิบ สีเหลืองหมายถึงมะม่วงสุกเก่งมากเลยค่ะ ต่อนะคะสำหรับงานศิลปะวันนี้หน่วยมะม่วงบ้านเรา คุณครูไม่มีใบงานให้เด็กๆนะคะ แต่ว่าคุณครูจะให้นักเรียนทำ กิจกรรมลงในสมุดที่บ้านหรือกระดาษเปล่าสีขาวกระดาษ เอ สี่ ที่บ้านนะคะ อ่ะคุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปมะม่วงและระบายสีใส่กระดาษหรือสมุดนะคะ และอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยกันนะคะ เด็กๆ ตัวอย่างของการวาดรูปมะม่วงนะคะ อ่าผลดิบสีเขียว และผลสุกสีเหลืองเก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วเก็บผลงานไว้ เอาไว้นำมาส่งคุณครูเวลาครูนัดหมายนะ อ่าโอเคสำหรับคลิปวันนี้คุณครูก็จบเพียงแค่นี้นะคะ และอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ